สวัสดีครับนาโมสีล้อพาซิ่งทัวร์ใจครับผม ตอนนี้นาโมก็ ไปเขาตันหยงเนาะไปโรงเรียนเขาตันหยงสอนรถ อ่ารถมอเตอร์ไซค์รถยนต์รถ รถเก๋งรถกระบะ รถหกล้อหรือสิบล้อนะครับ ไปหมดนะครับผมสอนหมดครับ ตอนนี้นะโมก็เข้าเกือบเข้าขนส่งเลยนะจากเข้าขนส่งในตัวเมืองสงขลาเลยเนาะ จากเข้าตัวเมืองสงขลา ที่จังหวัดคุณพลเราสอบไม่ผ่านแล้วไปครับมีอีกที่หนึ่งที่คุณสอบผ่านแน่ ไปเลยครับ ไปโรงเรียนเขาตันหยง จบแล้วครับที่สงขลากับที่นี่นะ คนส่งสงขลาที่นี่จบแล้วเพราะเราสอบไม่ผ่านแล้ว สอบพี่ใหญ่ไม่ก็ไม่ผ่านเลยครับ กับเมื่อกี้พี่ใหญ่กลับไปแล้วไปสงขลาเลย สิงหนครครับ เขาตันหยง เดี๋ยว นะโมขอไปทางด้านขวาเนาะ เพราะทางด้านซ้ายนี่เข้าไป นะโมหิวข้าวต้มมากเลยตอนนี้ <laughs> อยากกินข้าวต้ม หิวข้าวหาข้าวต้ม ตะลีกินดีกว่า นะว่าที่ปัดน้ำฝนนั่นนี่ นะว่าที่ปัดน้ำฝนเนี่ยน่าจะมีปัญหาเนาะเพราะว่าอ่ามันจัดเสียแล้วเนาะที่ปัดน้ำฝนปัดไม่ค่อยเกลี้ยงแล้ว ดูครับ มีขุ่นมีอะไรไม่รู้เดี๋ยวค่อยไปฉีดที่โรงเรียนก็รอแล้วกัน เขาตันหยงนี้พ้นสะพานสองนะครับ ท่านผู้ชม พ้นสะพานสองนะ นโมก็ยังไม่ได้กดตังค์เลย ไม่เป็นไร อยากกินอะไรก็ค่อยโอน ส่วนมากรถบรรทุกที่นี่ก็ใช้สามหกหมดเนาะฮีโน่น้อยเนาะที่นี่เนาะ แต่กันเนียไม่ค่อยเห็นนะ ยูบีก็ไม่เยอะ แต่ว่าส่วนมากก็ใช้สามสามหกกับฮีโน่เนาะที่นี่เนาะ แต่ถ้าเล่นสองรุ่นนี้ส่วนมากเขาจะเล่นสามหกเนาะ จี เอ็กซ์ แซด สามหก อี ซูซูเนาะ โอเคไป มีรถมอเตอร์ไซค์ ระวัง วางด้วยนะครับถ้าเราขึ้นผ่านผ่าน ผ่านเปรมอ่ะ มันมีรถมอเตอร์ไซค์รถสิบล้อนะครับรถเทรลเลอร์อะไรพวกนี้ต้องระวังหน่อยครับเพราะที่มันแคบเนาะ ระวังตัวถังรถเราไว้ดีอ่ะ เดี๋ยวโดนเบียดอะไรก็ได้ไงเขาเบียดเรานะ เราอย่าไปเบียดรถมอเตอร์ไซค์ก็แล้วกัน แต่รถเยอะจริงๆนะครับผมเพราะว่านี้มันยังอยู่ในห่วงทำมันอยู่นะครับ เนี่ย วันนี้วันวันศุกร์เนาะเอออยู่ในในห้องทำมันของเขาเขาต่างคนต่างรีบอ่ะ แต่แปลสัญญาณว่ามีรถมาด้านหลัง รถเยอะมากครับผมรถเยอะมาก อืม นี่ก็เรียกว่าสะพานหนึ่งนะครับผม โอ้ หลบรถมอเตอร์ไซค์นิดนึงครับ สะพานแคบนะครับจากที่นี่ ถ้าเราเบียดถ้าเราตัดตัดขวาไปนะไปเบียดเขาอะ แคบมากครับผมสะพาน โอเคจะลงสะพานแล้วครับผม โอเคผ่านเลย เออหลบหน่อยหลบหน่อย รถมอเตอร์ไซค์ไม่ค่อยหลบเลยนะครับคันนี้เสื้อแดงนี้ไม่ค่อยหลบให้เนาะ แล้วเขาไม่หลบให้เราหาที่หลบเอาเองนะครับผม ดูรถกลางขวามือเราด้วยนะ ถ้าเขาไม่หลบให้เราหลบเอง แต่ถ้าเราเบียดก็แล้วเรา เราผิดเนาะ แต่อื่นผมไม่รู้ผมหาตั้ง ตู้กดเงินก่อนนะ ยังไม่ได้มีตู้กดเงินเลย ยังไม่ได้กดเงินเลย แถวนี้มีเซเว่นหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูข้างหน้า โอ้แสดงว่าที่ฝนตกหนักมากนะครับผมสงขลา ถนนแฉะเลยครับผมถ้าแบบนี้ลื่นนะครับผมต้องระวังหน่อยนะครับ ถ้ารู้ว่าล้อยางเราไม่ดีนี่คือลื่นเลยนะครับ เป็นใหม่เป็นแบบใหม่ก็ก็ก็ไม่เป็นไรนะครับถึงถ้าเป็นแบบเก่าๆแล้วต้องระวังหน่อย ถึงสะพานสองแล้วนะครับผมเนี่ย โอ้ตกหนักมากเลยครับผม สะพานสองครับผม มีปัดน้ำฝนเนี่ยมีปัญหาแน่นอนเลย ปัดไม่เห็นเกลี้ยงเลย อย่าหาตังอย่าหาหากุหาหาตู้กดตังก่อนนะครับ น่าจะมีปัญหานี่ครับยางผม ยางปัดน้ำฝนผม ข้างหน้าน่าจะ มีปั๊มปตทนะน่าจะมีเซเว่นถ้ามีเซเว่นมันต้องมีมีมีตู้กดตังค์นะครับผม เดี๋ยวก็แวะดูก่อนว่ามีตู้กดตังค์ไหม ไอ้กันที่เลี้ยวนั้นไม่รู้ว่าสามบอกว่าฮีโน่เนาะ รถเครนเนาะ ดู ดูไกลๆมองมองไม่ค่อยชัดนะครับต้องดูใกล้ๆเนาะ ห่างเขาระยะหนึ่งครับผมจะเลี้ยวนะ หลังกินข้าวสลีกว่ามั้งเนี่ย อ๋อมีโก้ไข่ด้วยนะครับโอ้โหมีร้านโก้ไข่ด้วย เออน่าไว้กินสนใจว่ะ หาอะไรกินก่อนดีกว่าครับผม เดี๋ยวประมาณอีกร้อยเมตรเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงเรียนเขาตันหยงเนาะ พี่ใหญ่นี่แกจะเลี้ยวหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวได้เปิดไฟเลี้ยววะ โอ้โหอย่างนี้ไม่ได้นะเราขับรถใหญ่ด้วยนะไม่เปิดไฟเลี้ยวนี่ตายเลยนะ นั่นมันเพิ่งมาเปิดตอนที่มึงเลี้ยวเสร็จนี่นะโอ้โห กูอยู่หลังนะเว้ยอย่าเพิ่งถอยมานะ สามหกแน่นอนครับว่าแล้วสามหก มีอะไรกินมา มีตู้กดเงินไหมมีครับกรุงเทพ อ่ากรุงศรีก็มีกรุงไทยก็มีโอ้มีหมด อ๋อไม่ใช่ออมออมสินก็มีเหรอขอโทษนะพูดผิด ออมสินก็มี อืมไป เดี๋ยวค่อยเจอที่โรงเรียนนะครับผมนะโมสี่ล้อปาซิ่งทัวร์ใจครับผม ไปกดตันหยงกันครับเดี๋ยวหาอะไรกินก่อนครับผม